ท็อป
กราบสวัสดีครับผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้ผมก็อยู่สนาม BB gun Combat Zone กับ Top Airsoft ซึ่งปืนที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ M4 ใช้เกรดแต่ว่าเป็น Kriss Vector G2 ส่วนในอ้วนท็อปนะครับ มันใช้เป็น MK18 แต่ว่ามันเกรียนนะฮะในคลิปนี้มันเอาโล่มาติดที่ปืนของมันด้วย ส่วนของ Kriss Vector กระบอกนี้นะครับ ความแรงอยู่ที่ 200 กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งบางครั้งคนที่โดนยิงอาจจะไม่รู้สึกเพราะว่ามันค่อนข้างเบามาก ไม่ได้หมายความว่าเขาเหนียวนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูภาพ Kriss กระบอกนี้ชัดๆนะครับผมจะทิ้งให้ท้ายคลิปก็ส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไม่ถึง4 เกมแม่งแทบจะหมดแล้วอะ
คิดซะว่ากูเป็นตัวแถมแล้วกันนะเกมเนี้ย
แม็กยิงไม่ออก เตมีแล้วพี่เนาะ
auto ได้แต่มีแม็กเดียว <laughs> 100 นัดอะ
ในบ้านนี้ไหมครับบ้าน
มีครับมีครับมี
ตรงกลางหน้าเราเนี้ย
มีครับมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมไปของนู้น
ขวามาขวามาหนึ่งมีแบก
แป๊บนึงครับแป๊บนึง เอา กลางอยู่กลางนี่ มี
ตรงไหนครับ
ริมสะพานเลย โทษครับโทษครับ
โดนปืนพลาดไปนิดเดียว
โดน คือลูกแบบช้ามากอะหลบได้แน่นอน
ลองดูก็ได้ โอเคนะผมว่า
เป็นไง
น่ารักมาก
<laughs> ช้ามากอะ
ผมไปซ้ายอะ ผมไม่อยากคนเดียวใครจะบอกว่า ขวามาหนึ่งมีแบกโอ้โดน ได้ไงวะโดนหลัง
ท็อป ลูกหมดลูกหมด เออนั่นแหละ
อย่าเพิ่งยกดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนมืออะไรเนี่ย โทษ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  โดน โดน ไอ้เหี้ยลูกหมด โดน โอ้โห โลสองเลยเหรอ
คนหนึ่งมีมีดนะ
2-2 โดน
ปืนนี้มันเบาจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูครับ
เจ็บไหม <laughs> เจ็บก็ แสบสองเฮ้ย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 อันนั้นน่ะเจ็บ ซ้าย จะวิ่งใช่ไหม สายสองสายสอง สองตัว <laughs> ตัวคู่ โทษครับ ลงหมดพี่ไม่มีโดน ใช่น่าจะหมด
ยังเหลือคนหนึ่ง
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Kriss Vector กระบอกนี้นะครับก็อันนี้ผมมาเล่นแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับสำหรับผมคิดว่าส่วนตัวนะมันไม่เหมาะกับสนามแบบเปิดโล่งสนามระยะไกลๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยความแรงด้วยความยาวท่อมันค่อนข้างสั้นมากคือเหมือนปืนสั้นเลยอะแล้วก็ความแรงอยู่แค่200กว่าๆซึ่งเรียกได้ว่าแบบปืนญี่ปุ่นเลยอะนะแต่ว่าเห็นว่ามือหนึ่งอาจจะแรงกว่านี้อีกสักนิดนึงเกือบๆ300ได้อยู่อันนี้มันอาจจะเก่าแล้วด้วยนะครับในส่วนของการให้คะแนนนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวลองมาให้คะแนนกันดูนะฮะสำหรับปืนกระบอกนี้ความสวยนะเต็ม10เลยผมให้ไปเลย12นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างสวยมากอ่ะพวก marking อะไรนี่คือเก็บมาครบมากนะครับมีนี่เห็นไหม ขึ้นสไลด์หลอกนะครับมีปลดโบว์หลอกด้วยคือเก็บรายละเอียดมาดีมากแล้วก็ magazine นะครับให้มา2ตัว สั้นตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งนะครับเป็น mag stand แล้วก็มันเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดมาดีมากคือความสวยก็เลยเอาไปเลย12นะครับคือทะลุ10ไปเลยต่อไปในส่วนของความแม่นยำนะครับผมตัวนี้ด้วยที่ความแรงเอาเทียบกันแบบความแรงแค่นี้นะความแรงแค่200กว่านะครับด้วยการจับรอบมอเตอร์จากที่ผมวัดเนี่ยลมค่อนข้างเสถียรคือลมสายน้อยมากแต่ว่าอาจจะด้วยที่ตัวนี้อาจจะเก่านะครับยางฮอกอาจจะเก่าท่อรีดอาจจะสกปรกเพราะอาจจะผมไม่ได้เช็ดนะบอกตรงไม่ได้เช็ดเลยมันเลยลูกอาจจะใส่มีลูกใส่ไปใส่มาบ้างนะครับแต่โดยรวมก็ถ้าในระยะใกล้ๆนะครับผมคิดว่ามันก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบคมกริบอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นปืนเดิมๆโรงงานนะครับแต่ว่าไม่แย่ในส่วนของสุดท้ายเลยนะครับความแรงนะฮะเต็ม10ผมให้2คือแบบไม่ไหวจริงๆคือมันเบาเบาเบาต่อให้มือหนึ่งผมว่ามันก็ยังเบาอยู่เอาง่ายเลยถ้าดวลกันนะแบบยิงแลกกันนะยังไงเราก็แพ้ถ้าเกิดว่าศัตรูเห็นตอนที่เรายิงหรือว่ายิงพร้อมกันเนี่ยยังไงเขาก็หลบได้นะครับเพราะว่ากระสุนนี่ค่อนข้างแบบไปทางเอื่อยเอื่อยคือช้าช้ามากนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่าเหมาะกับสนาม CQB และระยะใกล้ๆนะครับสายสะสมเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างสวยมากๆในราคาที่ก็ถ้าเกิดเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งที่ยิงดีด้วยนะครับซื้อได้3กระบอกอ่ะ ก็คิดว่าโอเคนะของจริงอ่ะสวยกว่าในคลิปอีกก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะลองเอาเจ้ากระบอกนี้ไปเล่นในสนาม CQB ดูบ้างแต่เดี๋ยวขอหา tracer ยิงลูกเรืองแสงก่อนเพราะว่าถ้าเล่นอย่างนี้คงมองไม่เห็นกันแน่นอนก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ